เบกขาด้วย
อืม
เวลาเราถือพรหมวิหารเนี่ย เราจะต้องถือด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
ทำไมพุทธเจ้าต้อง มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา
อ๋อ มีอุเบกขา
แล้วต้องมีอุเบกขาด้วย
อืม
ถ้าเราไม่มีอุเบกขาเนี่ย ความเมตตาที่มันเกินก็จะเกิดปัญหา
อืมใช่ใช่
อันนี้สำคัญมาก
อ๋อ
กรุณาที่เราช่วยเหลือเกิน ก็จะเกิดปัญหา เพราะว่าการช่วยเหลือเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด
อืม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 
ถ้าเราให้ความรักเขา สงสารเขา แต่ว่าคนที่ เราสงสารให้ความรัก บางทีมันเกิดความแบบเคยชิน
อืม
เห็นแก่ตัว หรือว่าเหมือนกับ เหมือนเราให้เขาแล้วเขาก็เลยมองเราเหมือนของตาย
อืมอืมอืม
เหมือนกับ ทำผิดก็ไม่ไม่ต้องรับผิด ทำผิดก็ให้อภัย
ใช่ อืม
ความเมตตาที่มันเกินไป มันเลยกลายเป็นโทษ
ใช่เข้าใจอืม
เหมือนกับ สามารถที่จะ ให้อภัยได้ตลอด คนผิดก็เลยไม่เข็ดหลาบ
อืม อืม
การช่วยเหลือ บางทีมันไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
บางครั้งมันเลยต้องมีอุเบกขา มุทิตาชื่นชม อันนี้เราชื่นชมได้ แต่ว่าไม่ใช่ชื่นชมแบบทุกคน
อืม
คนผิดก็ต้องตำหนิ คนผิดก็ต้องเตือน ถ้าเราแบบเกรงใจแบบชื่นชมโดยที่แบบ ไม่ได้ดูถึงเหตุผลก็จะมีผลเสีย เพราะบางคนก็ อาจจะแบบ หลงในคำชื่นชมเรา
อืม
เวลาเราไม่ชื่นชมอีก เวลาเราแบบ
อืมอืมอืม
ไม่นั้นอีกก็จะเหมือนกับ ไม่พอใจเราโกรธเรา บางครั้งเราเลยต้องอยากชื่นชมอยู่ แต่ว่าเราต้อง วางเฉยแบบบางทีมันจะหลงบางทีมันจะแบบ
อืม
ยึดมั่นถือมั่น
อืม
พรหมวิหารจึงต้องมีอุเบกขา
อืม
ถ้าไม่งั้นเราก็จะ ไม่มีความพอดี
อืม
ในบางคนในบางเรื่อง
พอไม่พอดีมันก็เกิดโทษนะเนาะ
โอ้อันนี้ทีนี้ก็จะต้อง เกิดอะไรที่มันยิ่งขึ้นกว่าเดิมที่ต้องหนักต้องดูแลต้องแก้ไขต้องอะไรมากกว่าเดิมอีก
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นเวลาที่เราจะเมตตานี่ต้องมีอุเบกขาด้วย บางคนนะ
อืม
บางเรื่อง
เข้าใจค่ะ
อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
เดี๋ยวไปฟังเรื่องนี้เพิ่มดีกว่า
อืม
ได้ค่ะ
นะสาธ
ได้ค่ะสาธุขอบคุณมาก
ุ